แม่ใจ Zero Waste เฮ้ ทุกท่านครับกับผมนายพีรัช จันธิมา นายอำเภอแม่ใจนะครับ ปี 67 ที่ผ่านมาทั้งอำเภอเรามีนโยบายวาระของแม่ใจก็คือในโอกาสพิธีพระราชพิธี 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราทำโครงการ 6 รัก 6 รอบ รักแรก รักดิน รักน้ำ รักป่า รักชีวี รักสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายคือรักแม่ใจ ส่วนวันนี้ธนาคารขยะเป็นส่วนหนึ่งของการรักสิ่งแวดล้อม โดยเราดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ให้มีธนาคารขยะอยู่ทุก อปท. โดยแม่ใจเรามีทั้งหมด 7 อปท. เพราะฉะนั้นปีที่แล้วเราทุก อปท. มีธนาคารขยะของตัวเองแล้วครบ 100% ส่วนในปี 68 ปีนี้เราคัดเลือกส่วนของธนาคารขยะของตำบลศรีถ้อย เป็นต้นแบบของอำเภอ โดยวันนี้เรามาอยู่ที่นี่คือธนาคารขยะต้นแบบของอำเภออยู่ที่ตำบลศรีถ้อยนะครับ ของผู้นำต้องทำก่อน ทำเป็นตัวอย่าง อันนี้ประสบผลสำเร็จนะครับ ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจโดยใช้ 3 หลักนะครับ หลัก Reduce Reuse Recycle นะครับ ใช้ให้น้อย ใช้ซ้ำ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ จะบูรณาการทุกภาคีเครือข่ายท้องที่ท้องถิ่น เราวัดวาอาราม โดยเฉพาะครัวเรือนต้นแบบเนี่ย จะต้องมีการแยกขยะนะครับ เป็นชนิดชนิดนะครับ แล้วอันไหนที่เอามากำจัดได้ตามวิธีการตามหลัก 3R ก็ดำเนินการไป ส่วนที่เหลือจากการกำจัดหรือประโยชน์ที่จะมาใช้ซ้ำได้ เราเอามาขายที่นี่ทุกวันศุกร์ของเดือน สวัสดิการอันนี้สำคัญนะครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยต่อไปรวมเป็นกองทุนในระดับหมู่บ้านในระดับตำบล แล้วเราจะนำกองทุนเหล่านี้ส่วนหนึ่งเนี่ยให้เป็นรายได้ของคนที่แยกขยะให้เขาได้รายได้โดยตรง อีกส่วนหนึ่งเราจะนำมาเป็นกองทุนขยะของตำบล เพื่อไปจัดการอย่างเช่น สวัสดิการให้คณะกรรมการหรือครัวเรือนที่เป็นผู้ด้อยโอกาส หรือในโอกาสเจ็บป่วยอะไรต่างๆ หรือสวัสดิการคืนให้สังคม คืนให้สาธารณประโยชน์ อันนี้เรามีแนวทางชัดเจน ตรงนี้ขอเชิญชวนคนแม่ใจทั้ง 66 หมู่บ้านมาร่วมกัน 3R นะครับ Reduce ใช้น้อยที่สุด Reuse ใช้ซ้ำ อันที่ 3 ก็คือ รีไซเคิลนะครับ นำกลับมาใช้โดยเอามาจำหน่าย แล้วสร้างรายได้ให้กับพี่น้องด้วย แล้วสุดท้ายความคาดหวังของคนแม่ใจนะครับ เราจะบ้านเมืองเราสะอาดปลอดภัยปลอดโรค ในเมื่อเรามีการจัดขยะอันตรายหรือหมักหมมต่างๆ สุขภาพอนามัยของเราก็จะดีขึ้น แล้วสุดท้ายป้องกัน PM.25 ด้วย ก็คือลดการเผาอะไรต่างๆนะครับ สุดท้ายเราจะมาตอบโจทย์หกรักนะครับ ของแม่ใจ รักดิน รักน้ำ รักป่า รักชีวี สิ่งแวดล้อม แล้วก็รักแม่ใจ สุดท้ายถ้าสิ่งแวดล้อมดี คนแม่ใจก็จะบ้านเมืองสะอาดปลอดภัยแล้วมีความสุข ขอบพระคุณทุกท่านครับ
รักแม่ใจ สร้างแม่ใจ ไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
เฮ้